กุสินารานคร <coughs> สถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งที่สำคัญที่เราไปดูสถานที่ ปรินิพพานก็เพื่อให้เรานั้นได้ เข้าใจในชีวิต แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ยัง ต้องจากเราไป ฉะนั้นเราเป็นพุทธบริษัทเป็นผู้ปฏิบัติตาม เป็นพระสาวก เป็นอนุสาวก หรือว่าผู้ปฏิบัติตามก็ ให้เข้าใจในหลักการของชีวิต ว่าชีวิตเกิดมาก็มีความเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดา ฉะนั้นเราก็จะได้เร่งปฏิบัติสร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศล มีการให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาให้พร้อม เมื่อเราพร้อมในความ เป็นพุทธะหรือว่าความเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคาพระอนาคาเป็นพระอรหันต์ เราก็จะเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต ดังนั้นกุสินารานครก็เป็น สิ่งที่ให้เราเข้าใจในสถานที่พุทธปรินิพพาน แม้แต่พระองค์ที่ฝากความไม่ประมาทให้เราว่าหันดานิภิกขเววยวยธัมมาสังขารา อัปปมาเดนะสัมปาเดทะ ท่านทั้งหลายสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม อันนี้คือพระองค์นั้นได้ฝากให้เรานั้นได้เข้าใจ เป็นผู้ไม่ประมาทรีบเร่งสร้างคุณงามความดี สร้าง สิ่งที่ดีๆให้มีในจิตใจ แล้วก็เป็นผู้ที่ตั้งมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ เมื่อเราสเต็ปอยู่ในความเป็นพระโสดาบันแล้ว เราก็จะ ไม่ตกอบายดังนั้นก็ขอว่า ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญให้เราได้ เข้าใจในชีวิต เข้าใจในความเป็น พุทธะ เข้าใจถึงธรรมะ ที่พระองค์นั้นได้ ทรงตากตำพระวรกายมาให้เราได้รู้แจ้งเห็นจริง เดินปฏิบัติพุทธกิจ 45 พรรษาจบจน สุดท้ายท่านก็ได้ฝากพระวรกายให้เราได้ไปกราบไปบูชาสักการะที่สารมโน